รบกวนแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสโรชาหงกลางค่ะ มาจากโคราชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุดมสุขปรักมาศมาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
แล้วพวกพี่เจอบ้านครูได้ไงครับ
พี่เจอทางเฟซค่ะ
เจอทางเฟซเหมือนกันค่ะ
หายากไหมครับในเฟซ
ก็ไม่ยากค่ะเป็นแบบว่าครูแกจะโพสต์เข้าทางชมรมนวดไทยทุกๆที่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปเจอในนั้นค่ะ
แล้วตัดสินใจมาเรียนนี่ได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมมากเลยครับ
โอ้เยอะแยะมากเลยค่ะ อย่างสิ่งที่เราไม่รู้ แล้วก็ไปผสมผสานกันเยอะแยะ อะไรจากสิ่งที่ หลายๆอย่างนะคะ หลายอย่างมากเลยค่ะได้ความรู้
แล้วพี่อะครับ
ก็ได้ความรู้มีประสบการณ์ คนที่ชอบเรียนด้านนี้นะคะเราก็อยากเรียนเรื่อยๆเจอครูบาอาจารย์ที่ดีๆค่ะ มีประสบการณ์ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกช่วงหนึ่งค่ะ
โอเคครับแล้วพี่จะมีโอกาสจะแนะนำเพื่อนมาด้วยไหมครับ
อ๋อมีแน่นอนค่ะ ก็อยากจะให้ ทุกๆคนที่ อยากหาวิชาความรู้ใส่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสุดยอดมากเลยค่ะ หลายๆอย่างสิ่งที่เราไม่รู้เราได้มารับรู้ที่นี่ คือมันเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเราอีกด้านหนึ่งแล้วก็เราจะไปใช้กับ ในหน้าที่การงานของเราสุดยอดมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ของตัวเองอ่ะ
สวัสดีค่ะสุรนารีมณีเนตรค่ะมาจากอุดรค่ะ
สวัสดีค่ะหนูพักมณีรัตน์ค่ะมาจากเชียงใหม่
โอ้ยต่างคนต่างมาคนละที่เลยนะครับไม่ทราบว่าทางก๊อฟนี่เป็นยังไงครับถึงได้มาเรียนที่บ้านพ่อครูครับ
พี่สาวค่ะพี่สาวเป็นลูกศิษย์พ่อครู เขาเปิดร้านสปาร้านนวดที่แอฟริกาเขาเลยอยากให้น้องมาเรียนที่นี่เพราะว่าที่นี่พ่อครูสอนแน่นมากค่ะ
สอนแน่นมากคืออะไร
แน่นและเน้นความรู้
อ๋อ อันนี้รู้จักดู search เอาในเฟซค่ะ เห็นพ่อครูก็เลยอยากมา
หลังจากที่พี่ได้เรียนจบแล้วพี่คิดว่าวิชาที่เอาไปใช้อะไรได้บ้างครับ
ได้เยอะเลย มีสิ่งที่เราไม่รู้ส่วนมากเราจะนวดเป็นอย่างเดียวเราไม่รู้จักเส้น นวดผ่อนคลายลูกค้า
ก็ เรานึกว่ามันจะเป็นวิชาที่แบบว่าง่ายๆอะไรก็ได้นวดแค่ขยำขยำขยำแต่คราวนี้คือเราได้มารู้จักเส้นมารู้จักเส้นที่แบบว่าสามารถทำให้คนผ่อนคลายและแบบ มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะ
มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมครับ
มีค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาเรียนลองเข้ามาดูในข้อมูลของ
พ่อครู พ่อครู
บ้านพ่อครูได้นะคะเพราะว่ามันมีอะไรที่แบบว่าที่อื่นเขาอาจจะสอนอีกแบบนึงแต่ที่นี่ก็คือ เน้นเส้นสายเน้น เน้นแก้ เน้นแบบว่า
แก้อาการ
คือช่วยได้ทุกเรื่องอะค่ะในร่างกายของเราที่แบบไหล่ติดสะบักติดหรือว่าหมอนรองทับกระดูกได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูก
คุณแม่มาจากไหนคะแนะนำตัวด้วยค่ะ
คุณแม่มาจากอุดรค่ะ
อุดร
บ้านเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
บ้านเดียวกันนะรออยู่นะ คุณแม่มาเรียนคุณแม่มาเรียนแล้วคุณแม่เห็นบ้านพ่อครูได้ยังไงคะ
บ้านพ่อครูดูในเฟซค่ะพอดีลงมาที่กรุงเทพอะค่ะมาเที่ยวกรุงเทพก็เลยดูเฟซแต่ว่าที่บ้านคุณแม่น่ะอุดรน่ะมันเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วก็กันดารมันไม่มีคลื่น พอดีแบบเป็นบุญอะไรก็ไม่รู้ไปเจอในเฟซเข้า
แพงมากเลยเท่าไหร่
แล้ว แล้ว
ไม่แพง
แล้วคุณแม่
ก็ยัง
คุณแม่
200เองนะ
คุณแม่อยู่อำเภออะไรของอุดร
กุมภวาปีค่ะ กุมภาวาทะเลบัวแดงอะค่ะ
อยู่ อ๋อหนองหาน
ทะเลบัวแดง
ค่ะ
แล้วคุณแม่
แพงอย่าง 4G 250
มาเรียนนี่คุณแม่ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
โอ้
4G 250ถ้าไปซื้อมาแปะ
ไม่อยากให้ศาสตร์เนี้ย ถ้าใครไม่มาเรียนนะคะจะเสียใจมากๆเลยถ้ามาเรียนแล้วจะรู้ว่า
ที่ไหน
ศาสตร์เนี้ย เป็นอะไรที่คุณไม่เคยเห็นแหมเห็นไหม <laughs> ต้องมาลองดูค่ะ search ง่ายๆค่ะในเฟซของบ้านพ่อครู
แล้วคุณแม่มีอะไรแนะนำ คนทางบ้านไหมคะเผื่อเขาแบบสนใจมาที่จะเรียนศาสตร์นวดแผนไทยนะคะ
ค่ะ ค่าเรียนคอร์สนี้ 9,000 7 วันถือว่าไม่แพงนะคะ เราได้ความรู้ความสามารถเราได้ วิชา ได้เสน่ห์ค่ะ ได้เสน่ห์ในการประกอบอาชีพการเป็นหมอนวด เพราะว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สรักษาผู้ป่วยโดยตรง แม้ว่าจะเป็น ศาสตร์ลึกๆไปถึงกระแสผู้ชายและกระแสผู้หญิงนะคะ ขอเน้น เชิญเลยเชิญได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดหน่อยชิสุค่ะ มาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แต่ว่า อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ที่มาเรียนก็เพราะว่า อยากได้ความรู้เพิ่ม ก็เลยตัดสินใจมาเรียน ดูจาก Facebook อะค่ะ ก็เลย add พ่อครูเป็นเพื่อน แล้วก็เริ่มคุยมาสักระยะหนึ่ง เราก็เลยตัดสินใจมาเรียน แล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ พ่อครูก็สอนหลายอย่างค่ะ นอกจากนวด แก้อาการแล้วก็ยังสอน ในการ ใช้ชีวิตด้วย แล้วก็เป็น มารยาทหลายๆอย่างอะค่ะ ก็ได้ความรู้ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเรียน ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกษราพรสุนทรพึ่งนะคะ ชื่อเล่นว่าพรค่ะ คือเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะมีอาชีพเป็นข้าราชการค่ะ ตำแหน่งนักธรณีวิทยาค่ะ ก็คือศึกษาชั้นดินชั้นหินนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับอาชีพนี้เลยค่ะ แต่ก็มีความสนใจที่อยากจะรักษา เรียนรู้ในศาสตร์วิชาการนวดของแพทย์แผนไทยนะคะ ก็ได้ไปเรียนเบื้องต้นมาบางศูนย์ค่ะ แล้วไปประจำที่ร้านเกิดประมาณแบบว่า ไม่รู้สึกสบายใจในตัวเองค่ะแบบ พอไปนวดลูกค้าก็จะมีอาการต่างๆ เราก็กลัวเขาเป็นนู่นเป็นนี่ มีความรู้สึกเหมือนดูถูกตัวเองว่าฝีมือเรายังไม่ถึง แต่แล้วที่ร้านที่ทำเนี่ยค่ะเขาก็แนะนำเราว่า มีอยู่คนหนึ่งนะ ที่เขาอะยอมแหกกฎยอมที่จะเสียสละยอมเสี่ยงอะค่ะ เนื่องจากว่าที่คลองเตยนะคะ เป็นโรงเรียนสอนฝึกอาชีพอะค่ะเขามีแค่ว่าสอนนวดตัว 150 ชั่วโมงนะคะ 1 วัน 3 เดือนนะคะ ก็จะแบบ คือท่านผู้นี้นะคะเขายอมเสี่ยงค่ะ มันมีกฎหมายควบคุมนะคะว่าคุณมีหน้าที่สอนนวดตัว แต่ทำไมคุณมีการมากล้าที่จะสอนแก้อาการ 372 ชั่วโมงเนี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะว่าถ้าคนนั้นไม่มีจิตใจอบอ้อมอารีหรือว่า มีความเสียสละจริงๆอะค่ะ เพื่อแบบเข้าถึงใจอะค่ะ ถึงใจว่ายอม ใครจะว่าผมก็ช่าง ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ เขามีใจที่อยากจะเป็นแพทย์แผนไทยจริงๆที่จะแบบยอมเสียสละ โอเคคุณจะหาเรื่องผมหรอไม่เป็นไรแต่ผมอยากสอนให้ลูกศิษย์ของผมได้รักษาผู้คนตาม ทัศนคติหรือว่าตามเป้าหมายของท่านพ่อปู่ชีวกนะคะว่า ขอให้ได้รักษาผู้คนให้หายจากการเจ็บปวดเมื่อยทั้งหมดทั้งสิ้นเทินถ้าทุกคนจำได้ก็คือคล้ายๆกันเลยค่ะดังนั้นหนูก็เลยไปตัดสินใจเรียนที่คลองเตยนะคะยอมเสียเวลาช่วงระหว่างปิดเทอมมหาลัยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เรียนแล้ว คือมันก็ได้ระดับหนึ่งค่ะ แล้วพ่อครูก็บอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านั้น อยากเก่งมากกว่านี้อยากไต่ให้สูงกว่าคนอื่นที่เป็นมากกว่าระดับ150ทั่วไป ก็ ลองตัดสินใจดูกับการที่จะมาเรียนที่ บ้านคลองเตยนี่นะบ้านดินแดงเนี่ยค่ะบ้านพ่อครูนี่นะคะศูนย์ที่นี้ค่ะ ก็ได้รับความรู้มากมายค่ะนอกจากที่คุณจะรู้แค่หนังสือบางเล่มใช่ไหมคะแต่อันนี้ท่านจะมิกจากหลายๆที่มาเพื่อให้ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ที่ทำให้เราเป็นแพทเทิร์นแล้วก็ เข้าใจง่ายมีทั้งเอาทางวิทยาศาสตร์มาควบคู่ด้วยคือไม่ใช่แค่นวดนวดกดเส้น3เส้นไปนะคะทุกอย่างมีหลักวิทยาศาสตร์ สอดคล้องเกี่ยวข้องกันหมดเลยค่ะถ้าคุณได้เรียนวิทยาศาสตร์มาคุณก็จะมองว่าศาสตร์นี้มีหลักการจริงๆนะคะค่ะแค่นี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ Je m'appelle Nitnoy Chisu. J'habite à Sion, à Switzerland. Et je viens ici pour apprendre massage, pour encore plus de, comment dire, encore plus basique pour c'est possible faire les gens pour à cause de mon travail, je dois faire le plus en plus encore pour savoir beaucoup mieux pour mon confirme, mais pas trop confirme son moi, mais je suis bien ici pour apprendre plus de le step pour massage. Et je suis content pour venir ici parce que ici c'est très très gentil et très sympa et mais eux sont appris beaucoup, beaucoup, beaucoup de trucs à moi et beaucoup basique et je suis content de venir pour apprendre à l'école ici. Et merci beaucoup pour tout dans mon cœur, c'est ici c'était très gentil et merci beaucoup.
สวัสดีค่ะ นางสาวออนอินดันทเสนนะคะ เป็นคนจังหวัดอุบลค่ะ ประสบการณ์นวดมา10 กว่าปี แต่รู้ว่าตัวเองยังฝีมือไม่ถึงขั้นไหนเลย ก็เลยเห็นพ่อครูในเฟซนะคะ ก็เลย add มาเป็นเพื่อนนะคะ ก็อยากจะเข้ามาเรียน เพิ่มเติมอะค่ะ เพื่อจะไปดูแลคนเจ็บไข้แถวต่างจังหวัดเรานะคะ ก็ อยากจะขอฝากเพื่อนๆทุกคนที่อยากมาต่อยอดวิชาเรียนแพทย์แผนไทยนะคะ บ้านพ่อครูนี่แบบ มีแต่สิ่งดีๆให้เราเยอะนะคะ แบบ ประสบการณ์ทุกอย่างที่เราคิดว่าเราเรียนมาเราทำมาแล้ว เราคิดว่าเราเก่ง แต่มันไม่ใช่เลย พอมาบ้านพ่อครูแล้วจึงรู้ว่าตัวเองอ่ะแบบไม่ยังไม่ถึงขั้นไหนเลยอะไรเงี้ย ก็เลยอยาก ได้เยอะจริงๆค่ะมาที่นี่แล้วได้เยอะอยากให้เพื่อนๆมากันเยอะๆค่ะ ถ้าอยากได้วิชาที่จะ ไปเขี่ยเส้นหรือว่ารักษาอาการต่างๆของ แบบไม่ว่าในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็เจ็บปวดด้วยกันทั้งนั้น อยากจะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะว่า การรักษาคนต้องควรระวังมากๆอ่ะบางคนก็ประมาทบางคนว่าตัวเองเก่ง ทำไปทุกอย่างว่าตัวเองเก่งแล้วแต่มันไม่ใช่ อยากมาเรียนเพิ่มให้รู้วิชานี้แบบเข้าถึงใจแบบถึงฝีมือจริงๆอะค่ะถึงเราจะยังไม่เก่งตอนนี้เราก็ไปพัฒนาได้ผสมผสานกันได้แบบ เอามารวมกันหลายๆอย่างว่า รักษาตรงนี้หายกดจุดตรงนี้ให้หายนะเราก็ไปผสมผสานแล้วบางทีเราก็อาจจะจำไม่ได้หมดก็แค่7 วันก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ